Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะฮะ โดย EP นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการนะฮะของมือถือจากค่าย Samsung นะฮะ นั่นก็คือ Samsung Galaxy A16 Series นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมข้อมูลของมือถือรุ่นนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป ตอนนี้นะฮะมีข้อมูลหลุดออกมานะครับเกี่ยวกับ Samsung Galaxy A16 Series นะครับส่วนตัวนี้นะผมมีสีของตัวเครื่องนะครับผมแล้วก็สเปคหลุดออกมา โดยคาดว่าจะมีรุ่น 4G และ 5G ออกมาจำหน่ายนะครับอ๋อแต่ผมลืมบอกไปนะครับ แต่ใน EP นี้นะฮะผมจะมาพูดถึงข้อมูลของ Samsung Galaxy A16 5G ก่อนนะฮะ มาดูกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับสำหรับความหนาของตัวเครื่องจะอยู่ที่ 7.9 มิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ 200 กรัมนะฮะ วัสดุของตัวเครื่องนะฮะด้านหน้าเป็นกระจกนะครับ แต่ไม่ได้บอกนะครับผมว่าเป็นกระจกแบบใดนะครับสำหรับขอบแล้วก็ฝาหลังของตัวเครื่องเนี่ยเป็นพลาสติก ตัวเครื่องนะผมรองรับซิมแบบ Dual SIM นะฮะแล้วก็สามารถ Standby 5G ได้พร้อมกันทั้ง2ซิมนะครับนอกจากนี้นะฮะตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP54 อีกด้วย มาดูต่อที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอของ Samsung Galaxy A16 5G นะฮะจะเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำนะครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้ว อัตราส่วนหน้าจอนะผมจะอยู่ที่ 91% หน้าจอนะครับผมเป็นหน้าจอแบบ Super AMOLED นะครับมาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 90 Hz ความสว่างสูงสุดนะผมจะอยู่ที่ 800 nit ความละเอียดหน้าจอนะผมระดับ Full HD+ ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ 385 ppi นะฮะ ตัวเครื่องนะผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน14 นะฮะ ซึ่งในอนาคตนะผมจะรองรับการอัปเกรดเวอร์ชัน Android อีกด้วยนะครับ มาพร้อมกับ One UI เวอร์ชัน6.1 สำหรับชิปเซตนะครับผมมี 2 ตัวเลือกนะฮะโดยในประเทศไทยนะผมได้ข่าวว่าจะใช้ชิปเซตของ MediaTek Dimensity 6300 นะฮะ บนสถาปัตยกรรมระดับ 6 นาโนเมตร ส่วนในประเทศอื่นๆนะผมจะมีชิปเซตของ Exynos 1330 นะฮะบนสถาปัตยกรรมระดับ 5 นาโนเมตร ตัวเครื่องนะผมสามารถใส่ microSD card เพิ่มได้นะฮะแต่ต้องแชร์กันนะครับผมระหว่าง microSD card แล้วก็ซิม 2 นะครับ สำหรับหน่วยความจำภายในนะครับผมมีให้ทั้งหมด 4 ขนาดด้วยกันนะฮะรุ่นแรกนะผมจะเป็น RAM 4 ROM 128 รุ่นต่อมานะผมจะเป็น RAM 6 ROM 128 RAM 8 ROM 128 นะฮะ แล้วก็ตัวท็อปนะผมจะเป็น RAM 8 ROM 256 มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสำหรับกล้องหลังของ Samsung Galaxy A16 5G นะครับ ติดตั้งกล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับโดยจะมาพร้อมกับเลนส์หลักนะผมความละเอียด 50 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 1.8 นะครับผมมี auto focus มาให้ ส่วนเลนส์ที่ 2 นะผมจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะฮะ ความละเอียดจะอยู่ที่ 5 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 2.2 นะฮะ ส่วนเลนส์สุดท้ายนะผมจะเป็นเลนส์มาโครนะฮะ ความละเอียดจะอยู่ที่ 2 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 2.4 กล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะฮะ การถ่ายวิดีโอของกล้องหลังเนี่ยมี ES กันสั่นมาให้ด้วยนะครับ สำหรับกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 13 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 2.0 นะครับ กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะฮะ ลำโพงให้มาเพียงลำโพงเดียวนะฮะ และตัวเครื่องเนี่ยยังคงมีช่องเสียบแจ็ค 3.5 มาให้นะครับสำหรับ Wi-Fi นะครับผมรองรับ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ Wi-Fi 5 GHz Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน5.3 พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับผมจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณข้างของตัวเครื่อง แบตเตอรี่เนี่ยผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะฮะ รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 25 วัตต์นะครับ สำหรับสีที่จะวางจำหน่ายนะผมมี4สีด้วยกันนะฮะ แต่ชื่อของสีแต่ละสีนะผมตอนนี้ยังไม่มีหลุดออกมานะผมว่าจะเรียกชื่อสีว่าอะไรบ้าง โดยราคารุ่น 4G นะฮะผมเมื่อตีเป็นเงินไทยนะครับจะอยู่ที่ 7,590 บาท ส่วนรุ่น 5G นะผมราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 8,690 บาทนะครับ อันนี้ก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับผมว่า Samsung Galaxy A16 5G นะผมจะเปิดตัวในประเทศไทยแล้วก็วางขายในประเทศไทยเนี่ยราคาจะสูงแบบนี้ไหมนะครับ เพราะว่าราคาที่ผมบอกไปเนี่ยคือราคาที่แปลงจากค่าเงินยูโรมานะฮะ สำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย